สมบัติของฆราวาส รวบรวมให้มาก น้อยมากก็สิรวมเป็นกอบเป็นกำ เป็นกลุ่มเป็นก้อนบ่ค่อยได้ง่ายๆได้คันผู้บ่รู้จักหารู้จักใช้แนวรายจ่ายมันหลายในชีวิตประจำวันเฮา รู้จักของกินของใช้ ที่อยู่ที่อาศัย หลายอย่างหลายประการ นะบ่ยั่งแล้วผู้บ่รู้จักใช้ไปกินเหล้าแน่เล่นไพ่แน่แฮงคักแฮงแล้วกินหมาแน่แฮงนักแฮงบ่รวยแล้วบ่ยั่งแล้วบ่ได้เฮ็ดบุญของเขาแน่แนวนั้น มันถึงว่าทรัพย์สมบัติของฆราวาส มันรวบรวมได้ยากนี่ล่ะครับอย่างหนึ่ง มันเป็นธรรมดาล่ะแม้แต่คนเฮานี่นะเกิดมาดนอยู่ไปดนบ่อยู่คือเก่าเด้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยตัวชีวิต ร่างกายสังขารของเฮา คือกันกับเครื่องจักรเครื่องยนต์เฮานี่ล่ะ รถคือเรือเป็นเหล็กเป็นค้าง ที่บ่มีชีวิตจิตใจ คันเฮาใช้มันหลาย บ่ได้หยุดได้พักคือเครื่องยนต์กลไกนี่มันก็สึกหรอคือกัน สึกหรอ เครื่องมัน ใส่ไปโดนบ่มีการบำรุงรักษามีแต่ใส่อย่างเดียว น้ำมันเครื่องก็บ่ถ่ายจักเทื่อ เหนียวที่ละบาดดำ <laughs> ฝืดหรือแห้งไปเบิดไปล่ะทั้งเทื่อเครื่องในมันรถก็ได้พวกอะไรมันทั้งใน ผู้เป็นสร้างรู้จักดีอยู่เด้มันดินมันร่นหลาย คือรถนี่มันก็รวมไปละเครื่องในมันเป็นขอเวียงเป็นชาบเป็น ลูกสูบแหวน รวมไปเบิดคือกัน ต้องมีการซ่อมมีการยกเครื่อง ก็ยังดีอยู่มันซ่อมได้เปลี่ยนได้แต่ว่าคนเฮานี่ติ คล้ายๆกับรถได้คนเฮานี่ก็ได้เพียงแต่รถมันบ่มีจิตวิญญาณ เครื่องยนต์บ่มีจิตวิญญาณแต่ว่าลักษณะมันก็มีคล้ายๆกันคือมีธาตุสี่ก็เป็นไปได้ธาตุดิน ก็คือพวกเหล็กนี่ล่ะธาตุน้ำก็เป็นน้ำมันน้ำเอียงต่างๆธาตุลมพวกลมต่างๆพวกไฟก็มี เครื่องยนต์กลไกก็มีธาตุสี่คือกันใส่ไปโดนกับเพ่พังไปคนเฮาคือกันมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เป็นเครื่องพยุงให้มีชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องมีการดูแลมีการบำรุงรักษา มีการ เพิ่มเติมเสริมเข้าไปในส่วนที่มันเสื่อมโทรม โดยเฉพาะจิตใจของเฮาเลยล่ะ นะเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์นี่สำคัญหลายผู้เจ้าเพิ่นว่ามโนปุพพังขมาธัมมามโนเศรษฐามโนมายา คนเฮามีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสำเร็จลงได้เพราะใจเป็นผู้บงการ ใจเป็นนายกายเป็นผู้เฮ็ดนำตาม กายเป็นบ่าวเพิ่นว่า ร่างกายเป็นคนรับใช้ของใจ ใจเป็นผู้ที่เป็นหัวหน้าใหญ่เป็นผู้สำคัญที่สุดในชีวิต ของเฮานะ คล้ายๆก็รถยนต์นี่ล่ะรถยนต์มีตาก็บ่เห็นไปบ่เป็นเด้ มีตาก็ไปบ่เป็นมีล้อก็ไปบ่เป็น คันบ่มีคนขึ้นไปนั่งขับจอดอยู่ซื่อนะ มีตากับไว้นุ่งในตารถยนต์นั่นเปิดซื่อๆบ่มีคนขับไปมันก็อยู่ซื่ออยู่ไปบ่เป็นคือกัน ผู้พาไปคือคนนะร่างกายเฮาก็คือรถนี่ล่ะ จิตใจเฮาคือคนขับ จิตใจของเฮานี่คือคนขับรถอันนี้คือกันผู้ใดสิ ไปดีๆมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วพอจิตใจดีเป็นคนที่ ฝึกจิตฝึกใจเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่มี การพัฒนาทางด้านจิตใจ นะเพื่อว่า ใจนี่พาร่างกายกายวาจาเนี่ยไปสู่ที่ดีที่เรียกว่าเฮ็ดให้มีความสุขความเจริญเฮ็ดให้มีความสุขความเจริญ ที่เราเฮ็ดบุญจังซี่ล่ะก็เป็นการบำรุงใจ เป็นการสะสมพลังให้ใจใจเฮาขาดความดีนี่มันสิมีหยังอยู่กับเมื่อยเด้กินข้าวอยู่กับเมื่อยนอนอยู่กับเมื่อยเด้ คันใจมีกำลังสำคัญหลายแม่นร่างกายสิอ้วนท้วนสมบูรณ์แต่ว่าคันขาดกำลังใจน่ะเบิดเลยเห็นบ่คนเสียกำลังใจนะมีหยังมากระทบกระเทือนเฮ็ดให้เสียใจนะคันใจเสียแล้วแนวอื่นเสียไปเบิดคือกันคันใจเสียแล้วแนวอื่นเสียไปเบิดคันใจดีแนวอื่นก็ดีไปเบิดคือกัน เพราะนั้นผู้เจ้าเพิ่นจึงให้ความสำคัญแก่ใจนี่หลายกว่ากายใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเพิ่นเลยบอกวิธีในการบำรุงจิตใจไว้หลายสิ่งหลายประการคือกัน เพื่อว่าเสียใจนี่เป็นใจที่มีกำลัง มีกำลังใจอุบลกำลังใจในการที่ต่อสู้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่ในโลกนี้นะ โดยเฉพาะคนเฮาเกิดมานี่ก็ต้องการความสุขบ่อยากได้ความทุกข์ แต่ว่าก็น้อยคนนักสิได้ความสุขตามปรารถนาเพราะว่า โหจักแนวทางหรือว่าไปเฮ็ดในสิ่งที่ตรงกันข้ามนะอยากได้ความสุขแต่ว่าไปเฮ็ดเหตุให้เกิดทุกข์ เฮ็ดเหตุของความทุกข์ขึ้นมา มันก็เลยบ่ตรงตามความต้องการเพราะว่าเฮาบ่จักเหตุแห่งความสุขเหตุแห่งความทุกข์เฮ็ดไปตามความอยากความอยากของเฮานี่บ่แน่นอนนะบางครั้งก็ถูกบางครั้งก็ผิดเพิ่นยังให้มีแนวทางในการดำเนินเพิ่นว่า ในการดำเนินชีวิตในการดำเนินจิตใจของเฮาล่ะเป็นแนวทางของจิตใจ คนเฮาเกิดมาเนี่ยมีของเก่าคนมีบารมีมีบุญมีบารมีบุญคือความดีบารมีคือสิ่งที่ติดอยู่ในจิตใจมาแต่ภพก่อนชาติก่อน เห็นบ่เฮาว่าเพิ่นมีบารมีหลายมีบุญหลายบารมีหลาย คนเฮาเกิดมามีบุญมีบารมีบ่เท่ากัน มีบุญมีบารมีบ่เท่ากันคนเฮาจึงต่างกันเกิดมาคือกันแต่ว่าบ่คือกัน บ่คือกันในหลายๆด้านนะ ว่าสิเป็นร่างกายรูปร่างหน้าตาหรือว่าฐานะความเป็นอยู่สติปัญญาต่างๆนี่ บ่คือกันนะแม้แต่เป็นพี่เป็นน้องกันก็บ่คือกัน เพราะว่ามีบุญมีบารมีที่เฮ็ดไว้บ่คือกัน พระเจ้าเพิ่นยังว่าเฮาเกิดมาแล้วมีสิทธิ์มีโอกาสในการจะพัฒนาเพิ่มเติมเสริมบารมี ให้มันยิ่งๆขึ้นไป อันผู้ใดอยาก อยู่ดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในภพนี้และภพหน้าให้สร้างบารมีไปนำ ควบคู่กับการทำมาหากินนี่แหละควบคู่กับการอยู่ในโลกแบบชาวโลกเขานี่แหละ เอาทำมาหากินเลี้ยงเจ้าของไปนำเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปนำ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไปนำ เลี้ยงสมณชีพราหมณ์ไปนำก็มีโอกาสสร้างบารมีได้คือกันเด้บ่ว่าเป็นฆราวาสนะสิมีแต่ความชั่วเบิดเฮ็ดดีบ่ได้นะบ่มีความบริสุทธิ์เป็นบ่มีโอกาสสิบริสุทธิ์ได้ก็บ่แม่น ในครั้งพุทธกาลฆราวาสที่เขามีสติมีปัญญามีบุญบารมีเขาก็สามารถบำเพ็ญธรรมได้สร้างบุญบารมีได้ในเพศของฆราวาสได้หลายคือกันการรู้จักหลักการพระจึงว่าไว้ว่าบารมีมีอยู่10อย่างเด้อที่บอกบารมีเจ้า ซ่อมแต่รถให้ซ่อมแต่ของนำสร้างบารมีไปนำควบคู่กันไปก็ได้เด้เป็นสร้างแต่บ่สร้างนะสร้างแต่รถซ่อมแต่รถซ่อมแต่ของไปนำเพิ่นว่าสร้างบารมีไปนำบารมีก็บ่มีหยังหลายมีอยู่10อย่างสิบอกให้ฟัง10อย่างก็เศร้าดอกบารมีบ่หลายดอกได้จำบ่ได้นะ คันจำได้10อย่างเนี่ยเอาไปเฮ็ดนี่โอ้ยสุดยอดเลยล่ะเพราะมีความสุข ในการเป็นอยู่ แต่ว่าธรรมดาเฮาก็เฮ็ดแน่อยู่ดอกแต่ว่าบางคนอาจจะบ่รู้จักว่าเป็นการสร้างบารมีคันบ่เฮ็ดเลยนี่อยู่มีความสุขล่ะอยู่ในโลกนี่มีแต่ความทุกข์มีแต่ความเร่าร้อนในจิตใจ เฮาอยู่ได้เพราะว่ามีบารมี คุ้มครองรักษาอยู่นะ บารมีข้อที่หนึ่งว่าทาน ทานนะบารมี ทานนี่ก็คือการให้นั่นล่ะการให้ให้ผู้ใด ให้ผู้เฮามักผู้เฮาพอใจ มีคนไปถามว่าการให้ทานให้ผู้ใด มีคนไปถามพระพุทธเจ้าว่า แต่ว่าเท่านี้ถามหาเรื่องเลย เพราะได้ยินข่าวว่าพระพุทธเจ้าว่าให้ทานแก่พระพุทธเจ้าได้บุญหลายแก่พระสงฆ์ได้บุญหลาย แก่พระพุทธเจ้ามีพระสงฆ์เป็นประธานได้บุญหลายเราบ่พอใจแล้วว่าพระพุทธเจ้าเว้าเอาว่าซั่น เลยหาเรื่องที่ไปถามพระพุทธเจ้าว่าเฒ่าพราหมณ์สมัยก่อนว่าไปถามแบบโกงๆกันนะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการให้ทานควรให้ทานแก่ผู้ใดเพิ่นว่าสิให้พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ทานแก่พระพุทธเจ้า พระสงฆ์นะพระพุทธเจ้ารู้จักนิสัยเรา รู้จักความรู้สึกเราเพิ่นเลยบ่ตอบแนวนั้น เราไปถามว่าให้ทานแก่ไผว่าซั่นพระเจ้าก็เลยว่าให้ทานแก่ผู้ที่เฮาฮัก ผู้ที่เฮาศรัทธาเพิ่นว่าเฮาศรัทธาหม่องใดเฮามักผู้ใดพอใจผู้ใด ก็ให้หม่องหันเพิ่นว่าเพิ่นว่าผิดหวังอ้าวคือบอกไปแนวนั้นเพิ่นว่า แต่แม่นได้ไม่ออกการให้ทานนี่ เฮามีศรัทธาเฮามีความพอใจเห็นว่าสิ่งที่เฮาให้ไปสิเป็นประโยชน์ แก่ผู้ใดเฮาให้ก็ได้ได้บุญเพิ่นว่าก็ได้บุญคือกันมันเป็นขั้นตอนเด้การให้ทานให้ทานแก่ผู้ใด ให้ทานแก่ผู้ที่เฮาศรัทธา เป็นไผก็ตาม ได้บุญ แล้วเพิ่นก็ถามต่อไปอีกเท่านั้นว่าให้ทานแก่ผู้ใดได้บุญหลายว่าซั่นความหมายก็คือสิต้อนพระพุทธเจ้าเข้ามุมนะ แต่พระพุทธเจ้าว่าให้ทานแก่เพิ่นนะเพิ่นบ่เว้าแนวนั้น เพิ่นก็เลยว่าให้ทานแก่คนที่ให้ทานแก่ผู้ที่มีความดีว่าซั่น หรือว่าง่ายๆก็ให้ทานแก่ผู้ที่มีความประพฤติทางกายวาจา ดี ได้บุญหลายตามลำดับเพิ่นว่า ผู้ใดมีกายวาจาดีแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเพิ่นว่าให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานเป็นหมูเม็ดหมูเห็ดเป็ดไก่นี่นะ เป็นหมูเป็นหมาหมดนี่แหละเป็นไก่เป็นกาหมดนี่ เฮามีเจตนาเสียสละแบ่งปันให้มัน ก็ยังได้บุญได้เพิ่นว่าแต่บุญนั่นมันก็บ่หลายเพราะมันเป็นสัตว์เดรัจฉานมันมีคุณบ่หลายนะ ก็มีเจตนาที่ตนหมาจังซี่ซะเอาเขาให้หมาโยนให้มันจังซี่นะ โยนให้หมาเอ้าไปกินมาซั่นก็ได้บุญอยู่แต่บ่หลายเพราะหมามีคุณบ่หลาย เพิ่นว่าให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานนี่100เทื่อ ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน100เทื่อ ก็บ่สู้ให้ทานแก่คนธรรมดาทีเดียว เพิ่นเว้าเรื่องให้ทานนะ ให้ทานแก่คนธรรมดานี่ทีเดียวนี่คนบ่มีศีลมีหยังนะมีความประพฤติเลวแหล่ทั้งกายวาจา เฮ็ดชั่วผิดศีลห้า เป็นคนธรรมดานี่แหละแต่ว่าผู้ใดไปให้ทานแก่คนธรรมดาทีเดียวเท่านั้น ได้หลายกว่าให้สัตว์เดรัจฉานอยู่100เทื่อเพิ่นเว้าไว้โอ้ตัวนี้มันก็เขินกันแฮงอยู่เด้ เพราะว่าหยังเพราะว่าปู่ที่เป็นคนนั่น เขามีคุณธรรมความเป็นคนมาจังได๋มาเกิดเป็นคนหลายกว่าสัตว์ มันก็ได้ได้อานิสงส์หลายกว่าสัตว์ให้ทานแก่สัตว์100เทื่อก็สู้ให้ทานแก่คนซื่อๆบ่ได้ เพิ่นก็เว้าต่อไปอีกว่าให้ทานแก่คนธรรมดาที่บ่มีความประพฤติดีทางกายวาจานั่น100เทื่อ ก็สู้ให้ทานแก่คนที่มีความประพฤติทางกายวาจาดี หรือว่ามีศีลนะว่าไงมีศีลข้อหนึ่ง นะศีลห้านี่ข้อหนึ่งบ่ได้ ให้ทานแก่ผู้มีศีลข้อเดียวนั่นล่ะ100เทื่อ ก็สู้ให้ทานแก่ผู้มีศีล2ข้อ100เทื่อบ่ได้3ข้อ100เทื่อบ่ได้4ข้อ100เทื่อบ่ได้5ข้อ100เทื่อบ่ได้ไล่ไปนะ เพิ่นว่าให้ทานแก่ผู้มีศีลห้า100เทื่อก็ยังบ่สู้ให้ทานแก่ผู้มี ศีล10นะโอ้ศีล8นะไล่ไปได้ศีล8นะศีล8ศีล จนถึงศีล10พุ่นล่ะ ศีล10ก็คือสามเณร ให้ทานแก่สามเณร100เทื่อก็ให้ก็บ่สู้ให้ทานแก่พระ สงฆ์มีศีล227ทีเดียวบ่ได้ให้ทานแก่พระสงฆ์ที่มีศีล227 100เทื่อก็ สู้ให้ทานแก่พระที่ มีจิตใจ มีสมาธินะ มีจิตสงบปราศจากราคะโทสะจิตสงบนี่ทีเดียวบ่ได้กันว่า ให้ทานแก่พระธรรมดาที่มีศีลนะสู้ให้ทานแก่พระที่มีจิตสงบ เป็นสมาธิที่เดียวบ่ได้เพราะว่าคนที่มีจิตสงบมันปราศจากเด้ ปราศจากความเบียดเบียนนะไม่ออก คันภาวนาไปจิตสงบดังสมาธินี่ จิตใจมันสิเย็นบ่มีความคิดมุ่งร้ายผู้ใดบ่มีความคิดเบียดเบียนแก่ผู้ใด ผู้ใดไปให้ทานแก่ผู้มีจิตสงบในลักษณะนั้นจังได้บุญหลาย ได้บุญหลายกว่าให้ทานแก่พระธรรมดา ว่าในทานแก่พระที่มีความสงบเพิ่นว่าได้สมาธิขั้นแรกคือว่าปฐมฌาน100 เทื่อก็สู่ให้แก่ผู้ใดทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานคือฌาน2ฌาน3ฌาน4นะเป็นลำดับเพิ่นเป็นขั้นของความสงบนะ ไปตามลำดับ100 เทื่อบ่ได้ทีเดียวบ่ได้นะมันไล่ไป หรือว่าให้ทานแก่ผู้ใดสมาธิขั้นสูงปานใดก็ตามนะขั้นที่4นะ100 เทื่อก็ยังให้ ก็ยังบ่สู้ ให้ทานแก่ผู้ที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันทีเดียวบ่ได้ ผู้ที่บรรลุธรรมเป็นโสดาบันคือเป็นคนที่มีความเชื่อต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ เป็นคนที่ มีศีลนะว่าง่ายๆมีศีลห้าบ่เฮ็ดผิดศีล มีศรัทธาเลื่อมใสตรงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่ามีศีลนำ เป็นโสดาบันนะบ่เฮ็ดบาปทั้งกายวาจาใจโดยเจตนาที่เดียวบ่ได้ เพิ่นก็ไล่ไปยาวเลยตัวนี้ไล่ไปจนถึงขั้นว่าให้ทานแก่พระโสดาบัน100 เทื่อก็สู้ ให้ทานแก่พระสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ ที่เดียวบ่ได้ มันเป็นคุณธรรมนะไม่ออกซื่อนี่เป็นคุณธรรมของคนนี่แหละของพระนี่แหละ โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์เป็นคุณธรรมภายในจิตใจนะเป็นขันธ์เป็นภูมิของใจภูมิจิตของใจ ภูมิของใจนะ ก็ไปถึงขันว่าให้ทานแก่พระอรหันต์100 เทื่อก็สู้ให้ทานแก่พระ ปัจเจกบ่ได้ พระปัจเจกคือในสมัยที่บ่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกนี่สิมีพระปัจเจกเกิดขึ้นมาตรัสรู้เองบ่มีผู้สอนเพราะว่าบารมีเพิ่นเต็ม ที่เดียวบ่ได้ แล้วว่าไปอีกว่าให้ทานแก่พระปัจเจก100 เทื่อก็สู้ให้ทานแก่พระพุทธเจ้าบ่ได้เว้าไปนะพระพุทธเจ้านี่เหนือกว่าพระปัจเจก ให้ทานแก่พระปัจเจก100 เทื่อสู้ให้ทานแก่พระพุทธเจ้าเทื่อเดียวบ่ได้ ก็ว่าแต่ที่จบอยู่หันยังบ่แม่นได้ให้ทานแก่พระพุทธเจ้า100 เทื่อก็ตามแต่ว่าสู้ให้ทานแก่ พระสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเทื่อเดียวบ่ได้ว่าซั่นเอาไปนะ เอาไปพระพุทธเจ้ายังบ่สุดได้ต้องมีพระสงฆ์ประกอบ จังว่าทำบุญเอาพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นประธานนะมีพระสงฆ์ประกอบนำเป็นตัวแทนนะถือตามในลักษณะนี้ล่ะเพื่อว่าให้บุญมันเกิดหลาย เพิ่งว่าไปอีกว่าให้ทานแก่พระสงฆ์ที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน100 เทื่อก็ยังสู้ มาทำจิตใจให้มีเมตตาบ่ได้ ไม่ออกเฮาตัวนี้ได้บุญหลายกว่าได้บุญหลายกว่าให้ทาน แก่พระพุทธเจ้ามีพระสงฆ์เป็นประธานแค่เฮามาทำจิตให้คิดเมตตาบ่คิดอิจฉาพยาบาทบ่คิดโกรธมุ่งร้ายผู้ใดนะ เฮาทำจิตของเฮานะเขาเอิ้นว่าเป็นนามธรรมบนวัตถุบัติ ทำจิตของเฮาคิดเมตตาสงสารบ่คิดสร้างผู้ใดนะมาทำจิตนี่ได้บุญหลายได้บุญหลายกว่าให้ทาน มันก็แม่นแล้วแต่มาว่าคันคนมีจิตคิดเมตตาในลักษณะนั้นบ่ต้องเว้าถึงการให้ทานมีหยังก็ให้หมู่ได้เบิดเพราะคนเมตตาเด้ มันเลยได้บุญหลาย มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเว้าไปนะ บัดนี้ให้ทานแก่หรือว่าคิด ลักษณะนั้นมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเขาเรียกว่ามีพรหมวิหารนั่นล่ะ ปานใดก็ตามก็ยังบ่สู่ มา เห็นมีความเห็นเปลี่ยนแปลงนะ มีความเห็นเห็นหยังเห็นธรรม เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นความบ่เที่ยงเห็นความเป็นทุกข์เห็นความมิ บ่แม่นตัวแม่นตนของสิ่งต่างๆนี่ บ่ได้ นี่คือลักษณะของการให้ทานเป็นบารมีอย่างหนึ่งนะเป็นบารมีอย่างหนึ่ง อย่างน้อยๆเฮาก็ ให้ได้เฮ็ดล่ะผู้ใดเฮ็ดตัวนี้เป็นบารมีของเฮาผลของการให้ทานเพิ่นบอกว่าหนึ่งเป็นที่รัก ผู้ใดเป็นคนบ่ขี้ถี่นะเป็นที่รักของเทวดาและก็คนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย ถ้าผู้ใดมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อวบอ้อมอารีนะมุตตานีนี่เป็นที่รักได้แม่นได้ไม่ออกผู้ใดบ่ขี้ถี่โอ้ยบ่อึดแต่หมู่แต่พวกนะบ่อึดแต่คนหักเด้ มันคนขี้ถี่เนี่ยโอ้ยผู้ใดก็สั่งนะพระก็สั่งคือกันคนขี้ถี่ก็ได้แห่งบ่ปาก เป็นหยังก็สั่งบ่ใส่บาตรติ พระยังพานะว่าเซ้อเฮ็ดคือบ่เห็นนี่นะคือสั่งอยู่ได้ก็หูอยู่วันผิดมันยังอยากสั่งใจนี่ก็ได้ จักเป็นหยังนะอันผู้ให้นี่บ่ฮักเร็วๆเด้ ผู้ออกให้นี่โอ้ยเป็นมวลพี่เป็นน้องคือฮักเลยมีหยังก็อยาก ซอยอยากบอกเด้พระนี่ก็ได้เป็นเองมั่นใจเฮานี่ก็ได้ว่า แม่นแท้ใจพระนี่โอ้ยจะมันฮักเร็วสั่งเร็วเด้อ ผู้ใดเฮ็ดดีนำฮักเร็วๆเด้ ฮักความดีของเพิ่นนะผู้ใดเฮ็ดบ่ดีก็คิดสั่งคือกันแต่บ่ปากนะ วันผิดอยู่ป้าคือให้เจ้าของอยู่ จังว่าเพิ่นว่าผู้ใดเป็นคนให้ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหลายย่อมเป็นที่ฮักของเทวดาทั้งหลาย เพราะน่ะเฮาเกิดมาเฮาก็ได้เฮ็ดกันนะไม่ออกเพราะปกติของพากันเฮ็ดนะพวกมาเนี่ยว่าสมัครเฮ็ดกันเป็นบารมีอันหนึ่งเด้ เฮาเฮ็ดในลักษณะนี้หนึ่งในปัจจุบันนี่เฮาจะมีความสุข สองในอนาคตนี่ว่าผลของการให้สิเป็นเหตุเห็นเป็นปัจจัยเฮ็ดให้เฮารวยเพิ่นว่าเกิดภพใดชาติใดสิเป็นคนร่ำรวย มีฐานะ ร่ำรวยกว่าคนปกติ เป็นหยังคือรวยว่าให้ทานมันน่าสิเบิดเบิ่งอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ว่าพันคิดแบบละเอียดแม่นอยู่ได้ไม่ออกคนให้ทานบนคนขี้ขลาดเด้ มันคนขี้ขลาดบ่ได้ให้ทานเลยสังเกตเบิ่งเด้อเป็นหยังตื่นบ่ทันมันสิใส่บาตรก็ได้มันสิรวย คนสิรวยมันก็ต้องดูได้ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าได้นึ่งข้าวเป่าไฟ มันก็เลยได้ผลประโยชน์ไปนำได้ให้ทานแก่ อย่างน้อยก็ผ่านละต่อไปก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่เช้าได้ไปไร่ไปนาแต่เช้า เป็นคนดูใส่ใจนะ บ่ขี้ขลาดเด้ นี่เลยเป็นเหตุอันหนึ่งว่าเว้าง่ายๆนี่เห็นง่ายๆเลยล่ะเป็นคนดูจังคอยให้ทานได้นี่เว้าถึงให้ทานแก่พระ ถ้าให้ทานแก่คนธรรมดาคือกันต้องเป็นคนดูเด้จังสิมีมา จังสิมีให้ทานนะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ต่อไปเอาเฮ็ดจังซั่นอยู่ประจำประจำมาต่อไปมันสิคอยขยายออกขยายออกนะ เป็นคนดูนะคนดูก็เลยรวยต่อไปนะ ดีดีรวยแต่ชาตินี่ละไปเลยชาติหน้าแฮงรวยแฮงเพิ่นว่า แล้วก็มีหมู่มีพวกหลาย หมู่พวกก็เป็นเหตุปัจจัยกันเขาสิซอยเหลือเฮาในการทำมาหากินในการประกอบอาชีพการงานเฮาต้องอาศัยหมู่บางอย่างเมื่อมีอิหยังดีๆเขาก็สิมาบอกมากล่าวเฮา มีเหตุดีๆเขาสิมาบอกมาแนะนำเฮาเฮาสิเห็นช่องทางในการทำมาหากิน เพราะเฮามีหมู่มีพวกหลาย ย้อนเฮาเป็นคนบ่ขี้ถี่เพิ่นว่า มันเลยเป็นบารมีอันหนึ่งแต่ว่าการให้ทานมันมีหลายระดับเด้ ทานอันหนึ่งก็คือทานของธรรมดาเป็นวัตถุนี่แหละเป็นข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเป็นทานอันหนึ่ง เป็นขันหนึ่งทานมีอยู่3ขัน ทานบารมีคือขั้นคือทานของเรานี่แหละ ทานอันเหนือขึ้นมาอีกคือว่าทานนะอุปปบารมี คือทานขันสูงขึ้นมา เพิ่นว่าทาน ภายในบัด ทานภายใน คือทานเลือดทานเนื้อ ในร่างกายหรือว่าทานสิ่งของที่เฮาหักเฮาหวงแฮงนะว่าสิเป็นลูกเป็นเมียเป็นวัตถุสิ่งของที่มัน แพงๆนะ คนบ่ค่อยทานเฮาทานได้นะเป็นทานขั้นกลาง นะเป็นทานขั้นกลาง เช่นว่าคันมีผัว ก็ทานให้ผัว ทานผัวเพิ่นอยากบวชก็ทานนะไปบวชว่าซั่นเอิ้นว่าทานขั้นกลางนะ ว่าผัวอยากบวชว่าบ่มีดอก ก็อยากไปบวชได้ไม่ออกว่าซั่นก็อยากไปบวชได้ย่ายว่าซั่น ไปโดดว่าซั่นนะคันสมมุติว่านี่คือเราเป็นทานเด้ ทานขั้นกลางหรือว่าคันผัว พ่ออยากไปจำศีลว่าซั่นนะ เฒ่าๆข้อยอยากไปจำศีลนะ ไปโดดไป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 อาจารย์ขออนุโมทนาสาธุนำนี่ก็ว่าให้ทานได้นี่ ให้ทานภายในนะ ทานความยึดมั่นถือมั่น ในบุญหลายไม่ออกเป็นทานขั้นกลางคนว่า เรื่องไม่ออกอยากไปจำศีลจังซี่ซะ ไม่ออกขอไปจำศีล เฒ่าก็อยากไปจำศีลปฏิบัติธรรม ไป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  ไปเท่ากับไปว่าซั่นนะ คอยอนุโมทนาสาธุนำจังซี่นะ นี่คือว่าทานความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เฮาหักเฮาหวงนะ นี่บุญหลายยกตัวอย่างว่าอย่างหนึ่งก็ทานลูก ลูกอยากไปบวชจังซี่หรือว่าลูกอยากไปเฮ็ด ดีอันใดอันหนึ่งนะเฮาบ่ห่วงบ่ห่วงนะส่งเสริมเขาไป นี่คือว่าให้ทานขั้นกลางทานของหักของห่วง ซ้ำหนึ่งนะหรือว่าทานขั้นสูงคือว่าทานนะปรมัตถบารมีคือทานชีวิต ยอมเสียสละชีวิตของเราเพื่อประโยชน์สุขแก่คนส่วนหลาย นะคือเฮาตายผู้เดียวนี่ผู้อื่นสิมีความสุขหลายกว่าสมมุติว่ามีคนสิมา คนมาจับไทบ้านเฮานี่เบิดซุคนนะ จับรวมกันนี่เบิดซุคนนะ สิฆ่าว่าซั่น สิฆ่าเบิดซุคนนี่นอกจากว่าเอา สร้างตากนี่ผู้เดียวมาจังสิบ่ฆ่าพวกเจ้าว่าซั่น สมมุตินะการสร้างย่อมตายผู้เดียวพวกนั้นสิรอดว่าซั่นนะสร้างตากเราสิท่านบัดท่านปรมัตถบารมีเอ้าตายก็ตายขอตายเพื่อหมู่พวกเพื่อพ่อเพื่อแม่ว่าซั่นเอาข่อยไปฆ่าซะผู้เดียวเพื่อว่าท่านชีวิตแก่คนท่านชีวิตเฮาเพื่อว่าให้ผู้อื่นรอดท่านชีวิตเป็นท่านขันสูงผู้เจ้าเพิ่นเฮ็ดได้แต่ว่าคนเฮ็ดได้ยากซุมื้อนี้คนเฮ็ดได้ยากแต่ว่าเป็นท่านขันสูงผู้เจ้าเฮ็ดมาหลาย นี่เป็นท่านขันสูง เป็นบารมีอันหนึ่งในผู้เจ้าเฮ็ดมาเบิดมานี่เฮาก็เลยเฮ็ดนำทำตามนะแต่เฮาแม่นบ่ได้ขั้นสูงสุดก็ให้ได้ขั้นพื้นๆหรือว่าขั้นกลางๆก็ยังดีอยู่ เป็นบารมีน้อยๆไปนะนี่อันที่หนึ่งเพิ่นว่าทานบารมี อันผู้ใดอยากอยู่ดีมีความสุขต้องเฮ็ดตัวนี้ไปนำนะปฏิบัติตัวนี้ไปนำตัวที่สองบัดศีลบารมี ศีลนี่ก็บ่หยังดอกบ่ว่าบ่สำคัญได้ไม่ออกเว้าเรื่องศีลโอ้ ขัดใจอีกแล้วนะเอาเรื่องศีลเรื่องธรรมนี่นะเอาเรื่องศีลมันขัดใจพระเอาเรื่องธรรมะมันขัดใจโยมเขา <laughs> ลางเทื่อ อันนี้คือการเว้าเรื่องศีลลางเทื่อโยมนี่ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาไปบ่ค่อยสนใจนะรับไปแล้วก็เซ่อๆอยู่บ่รู้จักหยังดอก บางคนว่า แต่ว่าที่จริงเฮามีศีลเฮาจะอยู่นำกันได้นี่ว่า ไม่ออกบ่รู้จักว่าเฮามีศีลเด้ แม้นสิรับหรือบ่รับก็ตามคันเฮาบ่มีศีลก็ทุกข์คันเฮารับแล้วเฮาบ่มีศีลก็ทุกข์คือเก่ามีศีลก็ดีเพราะมันเป็นของที่มีทั่วไป เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์คันผู้ใดบ่มีศีลหรือว่าบ้านใดเมืองใดบ่มีศีลเกิดความเดือดร้อนขึ้นมาเลยเฮามีเบิดซุคนแต่ว่ามีน้อยมีหลายมีเป็นบาง ช่วงบางโอกาสนะบ่มีติดต่อช่วงใดเฮาบ่มีติดต่อโซนเฮาก็สิเกิดปัญหาขึ้นมา เช่นว่าศีลข้อที่1เพิ่นบอกศีลสำหรับฆราวาสเฮานี่ เพิ่นห้ามเบียดเบียนกัน การบ่เบียดเบียนกันเฮ็ดให้ร่วมกันสำบายเด้ เฮ็ดให้บ่มีปัญหาต่อกันระหว่างสังคมมนุษย์เฮาอยู่นำกันนี่นะคันบ่มีศีลข้อนี้คนสิฆ่ากันตีกัน ทำร้ายกันอยู่นำกันบ่เป็นสุข พอเฮามีศีลข้อนี้เฮาเลยอยู่นำกันแบบร่มเย็นได้ แต่ส่วนมากคนสิเข้าใจแต่ว่าข้อห้ามฆ่านี่มีแต่ห้ามฆ่าสัตว์ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความอีหลีของพระพุทธเจ้าคือการห้ามฆ่าตัวนั้นเพื่อว่าบ่ให้เฮานี่เป็นทำเรื่องใหญ่คือฆ่ามนุษย์ด้วยกันนะอันคนไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหลายจิตใจสิหยาบขึ้นหยาบขึ้นสามารถฆ่าได้ฮอดคนด้วยกันเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยห้ามว่าฆ่าสัตว์เป็นต้นนะแต่ความมุ่งหมายคือการป้องกันเพื่อว่าบ่ให้จิตใจของเฮานี่มันเหี้ยมโหดจนถึงขนาดฆ่ากันได้ ถ้าคนมีจิตใจมาขายดีแล้วมันสิเป็นไปในลักษณะนั้นนะ แม้แต่ไปฆ่าผู้ที่มีคุณธรรมในหลายนี่เพิ่นว่าเป็นบาปหนัก เช่นว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์จังซี่ฆ่าพระพุทธเจ้าจังซี่นะ ผู้ใดไปฆ่าในจุดนี้นี่บาปหนักแห่งเป็นอนันตริยกรรมสิรับผลในปัจจุบันเลย เพิ่นก็เลยว่าเฮามีจิตคิดเมตตา บ่ไปเฮ็ดผิดตัวนี้นะมีศีลตัวนี้เพิ่นว่า พยายามหลีกเลี่ยง เพราะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเฮาก็มันก็ผิดอยู่ดอกแต่ว่าให้เฮาตั้งเจตนาสูงๆไว้ว่าเฮาสิบ่ฆ่ามนุษย์ด้วยกัน หรือว่าเฮาเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเฮาก็สิค่อยลดลงลดลงนะบ่เฮ็ดอยู่คือเก่านะ ฮู้ว่ามันผิดแม่นเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็ฮู้ว่ามันผิดไว้พยายามหาโอกาสเลิก ในช่วง ต้นชีวิตเลิกบ่ได้ก็ช่วงกลางก็ให้มันได้ในช่วงกลางเลิกบ่ได้ช่วงปลายๆก็ให้มันเลิกได้ก็เฮาเฮ็ดอยู่นะบ่ว่าบ่ได้ศีลเลยเด้ เกิดมาบ่ได้จักตอนเลยตอนในวัยปฐมวัยก็บ่ได้มัชฌิมวัยก็บ่ได้ปัจฉิมวัยก็บ่ได้ตายย้อนบ่มีศีลมีธรรมเลยนี่ก็ถือว่าบ่ได้บารมีแล้วบ่ได้บารมีอย่างน้อยๆมันต้องได้ล่ะอาตมาว่ากันผู้มีเจตนาอยู่ว่าบ่ได้ช่วงต้นก็ได้ช่วงกลาง บ่ได้ช่วงกลางช่วงปลายๆเฮาเฒ่าเด้ต่อไปไถก็บ่ได้เฮ็ดนาก็บ่ได้ไป หาอยู่หากินก็บ่ได้แล้วล่ะบัดกินก็บ่หลายแล้วบัดนี้ ช่วงนั้นให้มีศีลไม่ออกพอออกเฮา ให้มีศีลตั้งเจตนาว่าเฮาสิรักษาก็ได้เด้เพิ่นว่า กินก็บ่หลายไปเฮ็ดไร่นาก็บ่ได้ไปหาปูหาปลาก็บ่ได้ก็ตั้งเลยแหละมีศีลเลย ให้มันได้ตอนเฒ่ามันสิเป็นบารมีของเฮาเป็นเครื่องเพิ่งของเฮาเพิ่นว่า ศีลนี่สินำเฮาไปสู่เพิ่นว่าผู้ใดมีศีลผู้นั้นสิมีสุขเฮาอยากอยู่ดีมีความสุขให้มีศีลเด้อ คันบ่อยากอยู่ดีมีความสุขก็เบียดเบียนศีลก็ได้คันบ่เชื่อลองเบิ่งก็ได้เห็นในปัจจุบันเลยอานิสงส์ในทางบ่มีศีลเห็นในปัจจุบันเลยเช่นว่าทางตากนี่เนาะยกตัวอย่างว่า บ่อยากมีศีลซะ มื้ออื่นนี่ก็ไปฆ่าเขาซะ <laughs> ไปฆ่าเขาหรือว่าไปลักของเขา หรือว่าไปเจ้าชู้ซะไปมีเมียน้อยหลายๆคนนะสมมุติว่าเราบ่เป็นหรอกว่าหรือว่าไปตั๋วคนได้หลายนะพูดเท็จส่อเสียดเขาอย่างพอเจอได้หลายนะหรือว่าไปกินเหล้าเมายาได้หลายนี่ เห็นทุกข์ในปัจจุบันนั่นน่ะ ผู้เจ้าเนี่ยผู้ใดมีศีลสิมีความสุข ในปัจจุบันแล้วก็โภคาสมบัติทั้งหลายสิหลั่งไหลมาหาผู้มีศีลเด้ มีน้อยมีน้อยกะมาน้อยมีหลายกะมาหลายเด้ทรัพย์สมบัติ ศีลมันคุ้มครองนะทรัพย์สมบัติเฮาไว้แม่นสิหาเงินเก่งมาได้ก็ตามคันบ่มีศีลนี่ ต้องเสื่อมสลายล่มจมเลยล่มละลายเชื่อบ่ไม่ออกคันบ่มีศีลขอ เช่นว่าหาเงินเก่งๆจังซี่ซะ หามาได้ก็ ไปกินเหล้าได้หลายกินยามาได้หลายหรือไปเจ้าชู้ได้หลายนะหรือว่าเอาไปเฮ็ด ผิดได้หลายนะเอาเงินไปเฮ็ดผิดได้หลายสิเกิดเรื่องเกิดราวเฮ็ดให้ทุกข์ได้ต่อไปในภายภาคหน้า เพราะนั้นศีลนี่จึงเป็นสิ่งที่ควรรักษา ควรนำมา ปฏิบัติเด้ บ่ว่าแต่พระเด้โยมก็ต้องรักษาคือกัน เฮาสิได้ความสุขในปัจจุบันแล้วก็เมื่อ เฮารักษาศีลได้ทรัพย์สมบัติก็สิเกิดขึ้นแก่เฮาเมื่อเฮาตายไปแล้วสิได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงให้มีศีลเพิ่นว่าเป็นบารมีอันหนึ่งเด้อ